คลั่งชาติให้น้อยลงและมีความเป็นคนให้มากขึ้น คนบางคนกำลังทำให้ประเทศเราดูแย่ในสายตาของประเทศอื่น และทำให้การปั่นกระแสรักชาติของพวกเขาง่ายขึ้น กับการไปทำร้ายชาวกัมพูชาที่อาศัยในไทย ยิ่งฮุนเซนติดตามโซเชียลไทยอยู่ พอได้เห็นภาพแบบนี้ก็รีบรับบทเป็นเหยื่อปั๊บ ก็ยิ่งทำให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นปลุกปั่นกระแสรักชาติได้ง่ายขึ้น นี่คือสิ่งที่ฮุนเซนต้องการเพียงเพราะคอนเทนต์ตลาดล่างไม่รู้จักแยกแยะแท้ๆ และก็ยังมีโพสต์ข้อความชักชวนผู้ติดตามเพจให้ตามล่าชาวกัมพูชาในประเทศไทย ก็ยิ่งตอกย้ำทำให้ประเทศเราดูแย่เพื่อหวังยอดแชร์กับยอด engagement โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบที่ตามมา และกำลังก่อเรื่องที่เป็นผลเสียให้กับประเทศไทยอยู่ จะทำอะไรก็อยากจะให้คิดเยอะๆ สิ่งที่เรามีตอนนี้นั่นก็คือสติรู้จักแยกแยะ ไม่สนับสนุนความรุนแรง อย่าทำร้ายคนบริสุทธิ์ที่ทำให้ประเทศไทยเรากลายเป็นเครื่องมือฝั่งเขา สิ่งที่ควรทำตอนนี้ก็คือช่วยกันประณามและบอกชาวโลกให้รับรู้ว่ากัมพูชานั้นไม่สนหลักสากลใดๆ ทั้งยังเปิดฉากการปะทะก่อน และก็ยังเปิดฉากโจมตีไม่สนชาวบ้านตาดำๆ